ฮะ
ง่าย พริกนี่มาซื้อกิน
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ชาวโลกทั้งเบิดนะครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สายสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมชาวสวนหมากพริกครับ พี่น้องผู้เฮ็ดสวนหมากพริกนะครับเด้อ จะมาถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นได้จังใด ปีนี้ขายบักพริกเป็นราคาบ่ ได้เงินดีบ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นนั่งเด็ดบักพริกอยู่ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายพาชมบรรยากาศนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ
ปิดขวดบักพริกค่ะ
ปิดขวดบักพริกครับ ค่ะ ปิดไว้ขาย ไว้คือไว้กินครับนี่
ปิดไว้กินค่ะ ตากไว้กินค่ะ
ตากไว้กิน เดี๋ยวนี้ขายเบิดแล้วบ่ครับ ไฮ่สวนได้ขายเบิดแล้วบ่ครับ
ขายบ่เบิดเทื่อค่ะ บ่เบิด เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ
ได้ราคาดีบ่ครับ ปีนี้ได้ราคาจังไดครับนี่
หัวปีก็ราคาดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ราคาบักพริกเริ่มตกต่ำแล้วค่ะ
เริ่มตกต่ำแล้วครับ จ้า แม่นบ่ เดี๋ยวนี้ขายอันนี้เป็นถุง ถุงขายถุงจังไดครับนี่ ซ้ำนี่
พ่อค้าเขาเจ้ามาซื้อเดี๋ยวนี้ก็ถุงหนึ่ง 350
เออ 350 ครับ ว่างหันแพงกว่านี้บ่ครับ ว่างหัน
ว่างหันถุงละ 1,100 ค่ะ
ว่างหันถุงละ 1,100 ป๊าด ลดมาตั้งบักหลายเนาะครับเนาะ ค่ะ ครับ ครับ จังว่ามื้อนี้พ่อใหญ่สายพาพี่น้องมาชมอันชาวสวนเพิ่นนะครับเด้อ อันนี้คันเด็ดไว้นี่ อันคันมีผู้ซื้อขายบ่ล่ะครับนั่น
บ่ขายค่ะ
บ่ขาย อันนี้ไว้กินโดยตรงเนาะครับเนาะ ครับ
จ้า
อันนี้ขายส่งเพิ่นบ่ครับนี่
อันนี้ขายส่งเพิ่นค่ะ
ครับ ครับ บ่หยังดอกครับ พาพี่น้อง พาเพื่อนๆ มาชมชาวฮั้วชาวสวนเพิ่นดอกครับเด้อ เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่สายสิพาไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นเก็บบักพริกครับ เป็นอาชีพเสริมเนาะครับเนาะ อาชีพเขาเจ้ามันมีช่วงระยะบ่ครับ เก็บเดือนโดนบ่ครับบักพริกนี่
ฮอดเมษาครับ
ฮอดเมษา โอ้ 3-4 เดือนอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ครับ แต่ว่ามาชมอาชีพของเพิ่น เพิ่นขายบักพริกครับ อันนี้เพิ่นส่งขายส่งเนาะครับเด้อ อันนี้เพิ่นบ่ได้ขายย่อยครับเนี่ย คันมีขายย่อยก็ขายอยู่ คันซื้อเอา เออ อันนี้เพิ่นเฮ็ดส่งแล้วครับ ช่วงนี้ราคาตกแล้วครับ ราคาตกหลายแล้ว ตะกี้ 1,000 กว่าบาทครับถุงหนึ่ง เดี๋ยวนี้ถุงเหลือ 300 กว่าบาทครับ
เกษตรกรเริ่มอยู่บ่ได้
เออ เกษตรกรเริ่มอยู่บ่ได้แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ อยากได้ราคาส่ำเก่าอยู่ครับเนาะ แม่นบ่นี่ จ้า เดี๋ยวนี้ก็หน้าแล้งแล้วครับเนาะ เอาลงหลาย ย้อนสาเหตุหยังก็มีทราบแม่นบ่ครับนี่ หรือใดนี่ ครับ
เพิ่นซาว่าบักพริกเม็ดละบาทละค่ะ
โอ้ ก็เลยราคาตก ย้อนบักพริกว่าเม็ดละบาท
จ้า
หน่วยละบาทแล้วว่าติ
จ้า
ครับ สำหรับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเกษตรกรซั่วสิได้เนาะครับเนาะ ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ได้ ถึงค่าแรงค่าสารพัดครับ ค่าใช้จ่ายครับ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
ถ้าราคาบักพริกถุงละ 350 นี่เกษตรกรอยู่บ่ได้เด้อค่ะเด้อ
ตายเลยนะครับเนาะ
ค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยค่ายาอยู่บ่ได้เลยเนาะครับ
จ้า
ครับ ซั่นล่ะครับ จึงพ่อใหญ่สายจะมานำเสนอมาเบิ่งมาถามข่าวพี่น้องชาวสวนเบิ่งครับ อันนี้เบิ่งสวนเบิ่งครับเด้อ สวนเพิ่นก็เริ่มก็วายหมากพริกก็เริ่มวายแด่แล้วล่ะครับนี่ แต่ตอนเป็นราคาหั้นมันก็ได้ชั่วแป๊บเดียวครับ สวนพี่น้องเฮาบ้านพระบาท
โอ้ย มันยังฝุ่นบ่อยู่เนาะ
ครับ เพิ่นปลูกหลายอย่างนะครับเด้อ ชาวสวนแถวบ้านพระบาทโคกซวกครับ เพิ่นปลูก มีบักพริก มีหมากแตง มีหมากข้าวโพดสาลีครับ หลายอย่างอยู่ดอกครับ ชาวสวนเพิ่นก็ฟื้นอยู่แถวนี้แหละครับนี่ เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ นำฮั้วนำสวนครับ บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดอาชีพอีหลีครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ราคาจะตกต่ำแล้วครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศซื่อดอกครับเด้อ พุ่นครับสวนครับ สวนหลายครับ สวนมีหมากพริก มีหมากแตงครับ พ่อใหญ่สายก็ผ่านมาพอดีก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนำฮั้วนำสวนให้เบิ่งซื่อดอกครับ
โอ้ย แม่ใหญ่ปุ่นมาอยู่นี่เนาะ แม่ใหญ่ปุ่นอยู่ แม่ใหญ่ปุ่นเว้าคือๆ ว่ะ
เว้าคือๆ ติครับ บ่เป็นหยังครับ ก็ถ่ายบรรยากาศอันภาพฮั้วภาพสวนทั้งท่าเลาะท่าเพิ่นให้พี่น้องทั้งไกลเบิ่งซื่อดอกครับ ไปทั่วโลกพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวนี้มันบ่ยากซุมื้อนี้ไปได้เบิดครับ อันนี้เพิ่นบ้านเพิ่นก็ปลูกครับ เป็นนี่ชาวสวนนะครับเด้อ เกษตรกรแท้ๆ แล้วครับ ถ่ายบรรยากาศนำวิวนำฮั้วนำสวนครับ บ้านแถวนี้เพิ่นเฮ็ดอีหลีครับ นั่นล่ะครับพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อใหญ่สายนำเสนอ เบิ่งภาพบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งทางท่าแม่น้ำโขงนะครับเด้อ เบิ่งภาพวิวแถวนั้นพุ้นละ มันงามๆ สู่พี่น้องเบิ่ง ฝากพี่น้องอันเห็นพ่อใหญ่สายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ